สวัสดีค่ะพี่น้องสอเกษตรวิทย์ที่เคารพรักทุกท่าน พบพ้อกันอีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาตามติดชีวิตคนผสมงัว เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะ
เอางามหรือว่า
สอเกษตรวิทย์มื้อนี้
เอาเขา
เพิ่นมักแบบใดคะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาหมูหันนะครับเด้อ
หมูหัน หมูหันเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็สิมาไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งล่ะว่า หมูหันกับแม่บามัน
เอาหมูหันมันมีสามนะ นี่
ใหญ่มากเลยพี่น้อง ใหญ่แห้ง
เอาที่เงี้ยเงี้ยให้เพิ่นน่ะ
เนื้อตัวไหนเนื้อ
ทั้งหมดแล้วครับเนื้อทั้งสามครับ
เพิ่นมักสายเนื้อ
ตัวไหนที่มันดีมันทรงผล
ครับเพิ่นว่าสายชาโลเล่ แต่ว่าก็แล้วแต่เพิ่นสิมากครับมันมีสามตัวมันมีอีทีหมูหันแล้วก็มีมิสเตอร์อันนี้
อาโดเล่
แปซิฟิกครับ
เดี๋ยวแม่ให้
แปซิฟิกอยู่ร้อยเอ็ดเชียงใหม่
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่ผู้มัก
เอางามใส่ผู้ไม่แล้วหลาน
พี่น้องคะมื้อนี้เพิ่นตัดสินใจเลือก
ผู้ป้าน่ะ
มิสเตอร์แปซิฟิกนะคะ ของกามปูฟาร์มพี่น้อง ของก้ามปูฟาร์ม
มันคน
อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว
มันไก่บ่นี่
กำลังเตรียม
บ่ไก่บ่
คัดหลังบ่คะ ถ่ายแบบ บ้านๆลูกทุ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
อุ้ยลูกน้อยๆนี่นี่
อยู่ทงอยู่ทาอุปกรณ์ก็หายากแน่แต่ว่าเพิ่นก็สีดัดแปลงเอาดอกค่ะ
เสือกมาใส่คนนะครับนี่มาใส่เสานะครับ
ของโตนี่ล่ะ
ผสมแล้ว
ขาวเดี๋ยวลูกคนเห็นหายแล้วลูกเอ้ยมันหมาน
แม่นี่ทรงหลูงามคักเพิ่นว่า
โยมอยู่วางกองว่าอย่างมันก็บ่ขึ้นบ่เทื่อ
อืม
หน้าเปื้อนหมดเลยนั่น
อืม
เมื่อเช้านี้
ง่ายเนาะ เสื่องเพิ่นบ่ค่อยดื้อปานใด
ใส่ที่เพิ่นมั้งหมานเด้อลูกขาวเด้อหมานเด้อลูก
สิมีแต่ตัวเมียล่ะนี่
ลูกหกตัวเมียหมด
โอ้พี่น้องเอ้ย เจ้าของเพิ่นว่า ลูกหกตัวได้ตัวเมียหมด หมานแหงงัวแม่นี่เออ
โอ้ยขันมาท่านอีสวย สวยสวยสมชื่อสวยมากเลย
ทรงลูกงามคัก
ดากกันใหญ่แขงข้อกับหนากว้างท้ามหนาเป็นตัว บ่มีไผเสียบเลยหลานในห้องบ้าน
อืม
สวย
เพิ่นกัด ขึ้นเร็วอยู่เด้เนาะ
ขึ้นตั้งแต่ลูกกินนมผลหักป่าบ่ใส่
อ๋อ ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
มันได้กินหัวอาหารนำลูกมันแน่หญ้าก็บ่อืด
หญ้าเพิ่นหลายอยู่เด้อพุ่น
นี่สิเอาเข้าบ้านอยู่บ้านไผไว้เอิดเติดอยู่ไล่
อ๋อ
หมางตัวอยู่บ้าน สิเอาตัวนี้เข้าบ้าน
หญ้าเพิ่นหลายเด้อสิให้พี่น้องเบิ่งหญ้า
น้ำมาลาบ
เออเดี๋ยวหมอเราเฮ็ดให้ดอก
น้ำลาบ
เราบ่ได้ยาก
เอาไปพุ่นละเอาไปเอาไปมันพร้อมผสมแล้วเลี้ยงตั้ง3 ปี
พี่น้องคะ มีหลายท่านหลายคนว่า เลี้ยงวัวแล้วมันได้หยังแน่
ก็เพิ่นเอาไปพุ่นเด้
เดี๋ยวให้เพิ่นอันนี้ก่อน
ถามว่าได้หยัง
ซึ่ง
เอาไป
จากที่
บ้านผัวเพิ่นนั่น
เลี้ยงมาปีหนึ่งนี่ของป่านี่
จริงๆมันต้องผสมแล้วต้องเป็นของผมอันนั้น
ถือว่า ค่อนข้าง ที่สิ ได้หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ
ได้อยู่ปีนี้ได้สามตัว
เลี้ยงตั้ง 3 ปีแล้วเนาะอเมริกันบามัน 3 ปียังนั่นขึ้นอยู่โอ
ตัวแม่สองตัวผู้ตัวหนึ่ง
อืม
้ย
ขายไปแล้วพี่น้อง
ทำได้ว่าเลี้ยง3 ปีก็
ขายไปตัวหนึ่งเหลืออยู่สอง
ขายกับว่าแม่นถึกๆเด้อพี่น้องเด้อ หลายแห้งหลายแห้ง หลักแสนขึ้นกว่าพุ่นละ ซึ่งเลี้ยงบ่ได้ด้นซ้ำ ผู้ใดที่กำลังแนมหา งัวนะคะแล้วก็กำลังอยากเลี้ยงมือใหม่ ถึงเฮาสิมีงัวน้อยๆงัวบ้านแต่ว่าเฮาก็ มาผสมสายพันธุ์ที่มัน
ขามสายพันธุ์เอา
ดีๆพี่น้อง มาเลือกสายพันธุ์เอา ทรงลูกงามคือจะงัวเพิ่นแม่นี่ที่ให้พี่ให้น้องเบิ่งไปนะคะ3 เดือนเพิ่นปล่อยไป เขามาขอแบ่ง ก็เป็นเงินบ่แม่นน้อยๆ
เห็ดแม่พันธุ์แม่บอกเพิ่น
เพิ่นเอาไปเฮ็ดแม่บอก งัวเรา งามคักงามคักเขามานำซื้อพี่น้อง นะคะ
ซื้อหัวอาหารมาให้พร้อมแล้วค่ะ
มักปานนั่นพุ่นเด้อ
เอ้ยซื้อหัวอาหารมาให้จ่ายเงินค่าฉีดยาจ่ายเงินเฮ็ดขาวเรียบร้อย
อืม
ทิมไว้ให้เลย
เขามักลูกสาว
มักแห้ง มายามใดก็สวยสวยอยู่หันที
โอ้ยพี่น้องเอ้ย แป้งหญ้าย่างบักคักเลยเป็นไรเหมือนพี่น้อง เลี้ยงวัว มีแป้งหญ้าพร้อม โอ้ อลังการเด้อยามมื้อแลงมากกับเบิ่งลูก งัว ความสุขของตาเฮาก็อยู่นี่ล่ะค่ะ เออมักแห้งพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวดูแลมักปันลูก
ลายย่างฟางของพ่อแต่เก้าแต่ลูกสาวอันละ
โอ้ เก่าแต่ลูกสาวพี่น้อง
สาวใหญ่เพิ่นนั่น
นี่แหล้วเนาะความสุขของตาเฮาเนาะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงวัวจางแต่ตัวแรกดีใจจนว่า
ผู้ใดมาอยู่บ้านแล้วหาเงินหาคำใดก็มาซื้อไว้ โอ้มีความสุข พี่น้องเอ้ย
ผมไปปุ๊บ
มักแห้ง
ราคาแพงไปเลยครับ แก้ปัญหา
ทำความสะอาดลูก มื้อแลงมาก็ได้บายเพิ่น ตัวนี้ก็เป็นยาคลายเครียดอีกอย่างหนึ่ง
เจ้าได้มัน
มันบ่ดื้อบ่ดื้อปล่อยก็อยู่
บอก ว่างผมอยู่ในกรอบอะไรดูหมด
บ่ดื้อเพราะโตเห็นบ่ตาออกมาจังซี่เพิ่นก็มาหา
แต่ว่าถ้าผมมักเฮ็ดผมเฮ็ดมักตัวซ้ำหน่อยนั่น
พี่น้องคะมื้อนี้สเกษตรวิทย์ก็ขอ ขอบุญขอบคุณพี่น้องเด้อที่ติดตามรับชม
ตัวใหญ่
นะคะ พี่น้องในไทยเฮาสุขูสุคน
น้อยๆนึงเดือนกว่าๆนึงไว้เฮ็ดหมอเอาเลยจะมาขีดแตก
ผู้อยู่ทางต่างประเทศเด้อหาเงินหาคำให้มันมานนะคะ
ดิ้น
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณฝากกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะที่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะสำหรับมื้อนี้ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ตัวนี้อันนี้ แม่มัน ตัวใดนี่